เอาปลาเอาเบ็ดขึ้นครับ ค่อยๆลากนะครับไม่งั้นปลาจะหลุดครับ ติดนะครับปลาติด จับคันเวลาจับคันเราก็ต้องจับที่ปลายนะครับจับให้แข็งแรง ค่อยๆลากขึ้นมาไม่งั้นปลาของเราจะหลุดครับ นะครับค่อยๆลากลากแบบลากแบบขนานนะครับ ขนานพื้นนะครับอย่าดึงดึงตรงๆไม่ได้นะครับ ดึงตรงๆขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวปลาหลุดเราต้องลากค่อยๆลากมาครับ ลากขึ้นฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ ถ้าปลาติดเบ็ดจำไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาหรือว่าสระนะครับโอ้เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเดี๋ยวลื่นโทรศัพท์จะหล่นนะครับ ค่อยๆลากมาปลายเบ็ดจะต้องตรงๆอย่างนี้นะครับ มาเลยครับลากค่อยๆลากมา ลากขึ้นฝั่งไม่ให้มีอะไรติดนะครับ พอปลาขึ้นมาแล้วค่อยๆลากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงให้มันให้มันไปตามถ้าปลาดึงเราก็ต้องปล่อยนะครับ อย่าไปดึงขึ้นตรงๆนะครับ ลากขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเราปล่อยนะครับเนื่องจากว่าโอ้จะปลานิลนะครับตัวเล็กอยู่ ปึ๊บโอเคภารกิจเรียบร้อยเดี๋ยวปล่อยปลาครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ ได้ปลานิลครับเดี๋ยวปล่อยปลาเนื่องจากว่ายังตัวเล็กอยู่นะครับต้องปล่อยให้ไปขยายพันธุ์ก่อน นะครับก็จะปล่อยลงไปสระเดิมนี่แหละนะครับ ให้ไปขยายพันธุ์เพื่อเดี๋ยวเราค่อยมาให้มันโตๆก่อนค่อยเอาไปเป็นอาหารเรานะครับ โอเคครับวิธีการดึงปลาขึ้นมาครับผม